สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน กับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ ก็หรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับ ก็มีรถเข้ามาอีก2คันนะครับ ร้านหาไม่ยากนะครับติดถนนสายท่าล่อห้วยเป้งนะครับฝั่งนี้มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองปานหรือว่าน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับมุ่งหน้าเข้าไปทางอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ กิโลเมตรที่8ติดร้านข้าวแตนธานีนะครับหาไม่ยากนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่2คันนะครับก็จะเป็นคูโบต้า LC018 ทั้งคู่นะครับ เป็นตัว DT ทั้งคู่นะครับปี63ทั้งคู่ตัวนะครับก็มาลองชมลองดูได้นะครับที่ร้านนะครับกันนี่L4018 DT นะครับกันนี่มาเครื่องครบนะครับยางหน้า 75% ยางหน้ายางหลัง 80% นะครับท้ายแห้งสวยเดิมดีอยู่นะครับกันนี่ชั่วโมงใช้งานไป 1,100 ชั่วโมงนะครับสีกระทะล้อสีเดิมนะครับผมเก็บสีแค่เฉพาะคันใบมีดคันหลังนะครับ ส่วนสีห้องโดยสารสีหัวเก๋งยังสีเดิมหมดนะครับ นะครับนี่ชั่วโมงใช้งานไปเพียงแค่1,100 ชั่วโมงครับ ก็ทนค่ายังไม่เคยตัดเตือนนะครับก็นี่พร้อมใช้งานเปิดราคา 369,000 บาทมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีใบดันแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของDH 225 E Pro ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ เข้ามาใหม่ปี 63 เช่นกันนะครับ ก็นี่สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ มาเครื่องครบนะครับ ก็นี่งามอยู่นะครับ ได้ยางใหม่4เส้นนะครับ พอดีรถเป็นรถไหลมาเนาะ ครับนี่สีเดิมๆทั้งกันครับก็เป็นรถไหลมายางก็บ่ค่อยงามก็เลย <laughs> เปลี่ยนให้ใหม่หมดครับ ท้ายแหงสวยงามเดิมอยู่ครับไฟเฟยเดิมหมดนะครับก็นี่ก็ใช้งานไปประมาณ 1,700 1,800 ชั่วโมงเนี่ยนะครับสีล้อสีเดิมนะครับห้องโดยสารสีสันเดิมหมดคานล่างอย่างสีสันเดิมหมดนะครับ ก็นี่ก็เช็คความใช้งานให้นะครับก็นี่เปิดราคาเต่าอะนะครับ 369,000 บาทมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับก็จะมีในส่วนของใบดันหน้าแล้วก็ในส่วนของผานพรวนจ้านะครับ DH225 E Pro นั่นนะตรงหลุ่นเปิ่น ครับส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นก็มีหมดนะครับยกร่องมือสองก็มีนะครับเป็นผานพรวนนะครับใส่40นะครับเครื่องตัดหญ้า ผานบุกเบิกนะครับ ส่วนคันนี้ยังอยู่นะครับคูโบต้า L4018 SP นะครับคันนี้ปี63เช่นกันนะครับชั่วโมงใช้งานประมาณ 1,000 ชั่วโมงคันนี้สีเดิมหมดทางการนอดคาดก็ยังบ่เคยตัดเตี่ยนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ 70% ยางหลังประมาณเกือบๆ80อ่ะ 80% ครับ หลังก็เดิมๆครับ คันนี้ เป็นตัว SP นะครับ พร้อมใช้งานโฉมปัจจุบันนะครับม้าเครื่องครบไม่เคยแกะนะครับ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ใบดันหน้าผานพรวนช้างนะครับ ครับใครสนใจพี่น้องเข้ามาดูได้นะครับซ้อหารถลงนาอยู่ ส่วนกันนี้ก็ยังอยู่นะครับL3608 SP ปี 57 คานบนหรือว่าคานโค้งนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับรถ 1,600 ชั่วโมงนะครับยางก็ประมาณ 65%นะครับยางหน้ายางหลังนะครับ ส่วน ท้ายก็แหงเดิม ดีอยู่นะครับสีสันสวยงามสีเดิมทั้งคันนะครับ1,600 ชั่วโมง ครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับก็นี่เครื่องเกียร์ดีนะครับก็มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นเช่นกันนะครับ เปิดราคา 319,000 บาทครับ319,000 บาทนะครับอุปกรณ์หน้าหลังใบดันแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็นผานบุกเบิกซีนะครับใบซด2ก็31,000 บาท นี่ผาน พรวน6คูณ2นะครับ 31,500 บาทเช่นกัน ส่วนกันนี่นะครับ L5018 SP ติดมาจากลูก้าตากนะครับสามเงาตาก วันเสาร์ผมไม่เอาพอละ เพิ่นช่วยเก็บสีให้ผมหน่อยเอางามๆเลยเอายางรถใหม่เลยเดี๋ยวตังร้านจัดฮือครับผมนี่ครับ ยางหน้าก็เปลี่ยนฮือแล้วเช็คฮือหมดแล้วครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวกองทั้งคัน ก็เอาไปใจเติมน้ำมันเองเลย นะ ส่วนอย่างอื่นเครื่องตัดหญ้าผานบุกเบิก ผานพรวนนะครับมีครบ ใส่ทุกรุ่นนะครับขุดมันมีหมดครับ ครับ ส่วนโซนด้านหลังจะเป็นโซนเก็บงานโซนซ่อมนะครับก็มีเข้าใหม่กันก็นี่ก็จัดงามL5018 SP นะครับ L5018 SP ปี 64ก็นี่ยังงามเลย สีเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวรอกำชงใจงานน้อยยางเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับ โทรมาครับ ขอบคุณครับ